เอาเอา เพิ่นน่ะเพิ่นอยากนำอ่ะ <laughs> สองพอบ่ นั่นนั่นเฮาเฮาอายแล้วนั่น เอาเอาน้อยสิกัดใหญ่เอาน้อยสิกัดเอาเอา หึเอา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 เฮ็ดจังไดบัดนี้เฮ็ดจังไดบัดนี้เฮ็ดจังไดบัด <laughs> เข้าไปใกล้ก็บ่ได้ เอื้อน่ะ เอื้อน่ะแอ้งแอ้งเอื้อน่ะ อ่า ผู้อ้ายรำคาญแล้ว นั่น เร็วเร็วเร็ว จุดี้ จุดี้จุดี้ จุดี้จุดี้จุดี้ หืมเห็ดพอวออยู่จุดี้จุดี้ เฮ้ ฮะ เฮ้ พูดอ่ะ นอนแล้วบัดนี้ นอนอยู่ข้างแม่เพิ่นพุ่นน่ะ อาบน้ำเด้อ อาบบ่มื้อเนี่ย อาบน้ำก่อนเข้าบ้าน ไอ้นี่ก็นอนเซย
สมน้ำหนักคนบ่ถือเลข
กำลังเป็นตาสั่ง เบิ่งเห็นไหมจุดี้ เบิ่งนู่นนี่ เรียกหยังกันน่ะ ป้าผลิตนี่ไส้มาก ตีนดำปี้ปี้เลยพุ่น อืมนั่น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  อืมอืมอืม อืม อืม
วันนี้พี่มีเวลาทั้งวันเลยเดี๋ยวจะช่วยเลือกชุดที่ดีที่สุดของร้านให้คุณน้องเลยค่ะ
สายไปแล้วล่ะค่ะ วันนี้ที่ฉันมาที่ร้านเนี่ย บอกว่า มีเวลาแค่สามเดือนนะคะรีบย้ายออกไปเลยค่ะ
ไม่ได้นะคะ